ครัวบ้านกรีนสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำมะม่วงปลากรอบกันนะคะ พร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีหอมแดงซอย พริกเขียวแดงซอย กุ้งฝอย พริกป่น น้ำตาลเคี่ยว ถั่วคั่ว เม็ดมะม่วงอบ ปลากรอบค่ะ แล้วก็มีมะม่วง แล้วก็แครอทค่ะ มะม่วงที่เราใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้แก่ค่ะ ผิวก็จะออกเหลืองนิดหน่อยนะคะ ก็จะทำให้ไม่เปรี้ยวมากค่ะ ก็จะเปรี้ยวๆมันๆนิดหน่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาหั่นมะม่วงกันเลยค่ะ วิธีหั่นมะม่วงนะคะ ก็จะหั่นทีละข้างค่ะ หั่นไม่ต้องหนาหรือว่าบางมากนะคะ ก็จะหั่นด้านนี้ไปก่อน จะหั่นแค่ถึงเม็ดนะคะ แล้วก็จะกลับไปหั่นอีกด้านหนึ่งเท่านี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วก็วิธีที่จะทำไม่ให้มะม่วงดำนะคะ หลังจากที่เราหั่นแล้วเราจะเอาไปแช่ในน้ำค่ะ น้ำนี้ก็จะใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เราจะมาหั่นมะม่วงกันค่ะ วิธีหั่นมะม่วงก็คือหั่นขวางด้านนี้นะคะ จะได้ไม่ชิ้นใหญ่มาก หั่นซอยค่ะ เอาไม่ต้องยาวมากนะคะ จะได้ทานง่ายๆแล้วก็นำลงไปแช่น้ำเลยค่ะน้ำที่เราเอามาใช้แช่มะม่วงนะคะ ก็จะเป็นน้ำเย็นจัดนะคะ แช่เพื่อที่มะม่วงจะได้กรอบค่ะ เวลาแช่ ก็จะแช่ไว้สักแป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาขึ้นสะเด็ดน้ำไว้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำยำกันนะคะ ก็จะมีน้ำตาลเคี่ยวค่ะ พริกป่นค่ะ พริกป่นนี้ประมาณสองช้อนชานะคะ ก็คนค่ะ น้ำตาลเคี่ยวนี่ก็จะมีรสหวานเค็มนิดหน่อยนะคะ เราก็ อันนี้เราจะไม่ใช้ผงชูรสนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบผงชูรสก็ใส่ไปได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่มะม่วงลงไปเลยค่ะ ก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ถั่วคั่ว เม็ดมะม่วง ปลากรอบ กุ้งฝอย แล้วก็หอมแดงกับพริกขี้หนูซอยค่ะ ก็คนให้ทุกอย่างเข้ากัน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะขูดแครอทใส่นิดหน่อยค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ พอแล้วค่ะ แล้วก็คนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาตักใส่จานกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำมะม่วงปลากรอบ เครื่องแน่นๆ ส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ